สวัสดีค่ะ สีชมพูวันนี้บานเยอะมากแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แดดดี อากาศดี สวยหอมค่ะ สีชมพูดอกใหญ่ มีอยู่ 4-5 ดอกหรือได้หรือเปล่า 3 4 5 6 7 8 ดอกค่ะ เนี่ย ข้างบนนี้ก็มี1ดอก ซ่อนอยู่ตรงนี้ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้นนี้ปกติจะใหญ่ดกมาก ปีนี้ไม่แข็งแรงนะคะ จะอยู่นานแล้วหรือเปล่าไม่รู้ อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ เก่าแก่มาก น่าจะ 6-7 ปีได้แล้ว โคนต้นก็เนี่ยนะคะ เก่าแก่มาก หอมค่ะ หอม ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ